เอาละครับผม กราบสวัสดีอีกครั้งครับผม วันนี้มารายการม.อุบลโอเพ่นนะครับผม ครั้งที่2ที่สนามม.อุบล คู่แรกนะครับผมรอบแรกนะครับ กำลังจะเริ่ม ระหว่างทีมปีศาจเจริญทรัพย์2นะครับผม เจอกับทีมกระสาง3ส่วนผู้เล่นนะครับผม ทีมปีชาเจริญทรัพย์2มือขึ้นคือเจี๊ยบฟ้าผ่า มือตีคือ ป่าเขียวป่ายี่หือ ส่วนทีมกระสางนะครับผม น้องฟ้าเป็นมือขึ้นน้องเจนเป็นมือตี เป็นพี่น้องกันนะครับคู่นี้นะครับผม ได้เว้ย ระวังขาให้ดีเลยเนี่ย ตอนนี้นักกีฬากำลังบอมอยู่นะครับผม อันตรายเว้ย
มันมีหยังกันเลยครับ
ก็จังหวะอันตรายจังหวะ จังหวะ ถ้าว่าขาคนบ่ยานเนาะยานแต่ไม่ใส่ตรงนี้
แม่นนะครับ
<laughs> แต่ว่าคันไม่ได้สิตีก็เอ้าเด้อ <laughs> เอาเริ่มแล้วครับผม ลางแรก
ขึ้นเอาอะไรครับ
ฮะ
ขึ้นเอาอะไร ล้างแรก
ลางแรก เพิ่งเปิด อ้าว ทีมปีชาเจริญทรัพย์นะครับผม จากประกาศไปบอกว่าไอ้แจ๊บฟ้าผ่าเป็นมือขึ้นนะครับผมเปลี่ยนนะครับ ป่าเขียวป่ายี่หือเป็นมือขึ้น อ้าวสลับกันไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ อ้าว ทีมกระสางก็ตีสกิดสกิดเปลี่ยน รับไปถึงแต้มในสนาม ปีชาเจริญทรัพย์ก็ขึ้นมาสู้อีกแต่ ถึงไหมถึงไหมหรือว่ายังไม่ถึง ดูเหมือนจะยังไม่ถึงนะครับผม ท่ามกลางบรรยากาศแดดๆนะครับผม <laughs> ต้องใจชอบที่สุดนะครับถึงจะมาเล่นนักกีฬาเปตองได้ ตึ้งโอ้โห เอา ทีมปีชาเจริญทรัพย์ก็ตีผิดไปอีกหนึ่งลูก ป่าเขียวป่ายี่หือบอกว่าไม่ให้ตีนะครับผม ให้ขึ้นมาพิง พิงได้ก็ดีพิงไม่ได้ก็อ้าวไม่ได้นะครับผม แต่ก็ถือว่าดีอยู่ ขึ้นมาพิงอีกหนึ่งลูก ไม่ถึง ไม่ถึงก็ถือว่าปิดทางเดินนะครับผม ทีมกาสางสามจะทำยังไง จะตีเปิดก่อนไหมหรือว่าจะ เล่นยังไงนะครับผมดูเอาเองนะครับผม ต้องใจมักอยู่ดีเนาะกีฬาแบบเนาะ <laughs> อ้าวทีมกระสางสามตีเปิดก่อนนะครับผมเพื่อจะขึ้นง่ายนะครับผม จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองได้ไหมน้องเจน
ด้านคู่ใครเนี่ย
อ้าว แต่สนามก็ขึ้นยากอยู่นะครับผม ไม่ใช่ง่ายๆ ดูเหมือนจะได้ไหม
บอหอดกับว่ามาหา
สองได้นะครับป๋าเขียวปาจิฮือบอกว่าสองได้
เราเลย
แต้มที่สามว่าไงจะเอาไหมหรือว่าจะเอาสอง แต่ก็อยากได้อยู่นะครับสาม <laughs> อยากได้ก็ขึ้นเอาครับผม ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอ้าว3 หรือ 4 บาทนี่ อย่าพิงเสานะป๋า <laughs> ล้มนะ มีแต้มต่อไหมเนี่ย ผู้หญิงได้เนาะ 4 เป็น 5เนาะ ทีมกระสางได้แต้มต่อ1แต้มนะครับ สกอร์เป็น5-0โอ้โหล้างแรกก็กินคำใหญ่เรา กินน้ำน้ำเด้อเลือกแขนเด้อ <laughs> โอ้โห กระสาง3ได้แต้มนะครับผม ก็จะเป็นฝ่ายขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูกโดยน้องเจนคนสวยนะครับผม ดูเอาเองนะครับสวยหรือไม่สวยแต่ผมว่าสวยอยู่ เอา <laughs> ป๋าเขียวบอกว่าเฮือเฮืออะไรป๋าเขียว <laughs> รู้ตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> น้องฟ้าก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับผม ลูกแรกนะครับเปิดไปก็คุมหลัง คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ <laughs> เอาละ อุบลเจอกันเอง
ขออนุญาตนักกีฬาเปตองที่กำลังแข่งขันนะครับ ขอประชาสัมพันธ์รายการสักหนึ่งรายการนะครับ 17 กุมภานะครับ งานสมโภชศาลหลักเมืองอำเภอน้ำขุ่นนะครับ
อะไรล่ะ ทำไม จะ
รางวัลชนะเลิศก็ 10,000 บาทนะครับ 8 ทีมสุดท้ายมีทีมละ
น้ำคุณ
500 บาทนะครับ รายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกที แต่ที่แน่ๆ 17 กุมภานะครับ
เอาพี่แก่งทำไมไม่ได้
ณ ตลาดช้างอำเภอน้ำขุ่นนะครับ งานสมโภชศาลหลักเมืองอำเภอน้ำขุ่น
ไม่มีแกนบ่ มาเอาที่ล่ะ
รางวัลชนะเลิศ
มีไหมล่ะ
10,000 บาท ค่าสมัครก็ 500 บาท
ให้ยืมให้ยืมโอ้มีแล้วบ่
ไม่งดทีมชาตินะครับ แต่ต้องคู่กับผู้หญิงเท่านั้น
ขึ้นไปเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง มีตลับเม็ดไหมถ้าไม่มีก็บอกนะครับผม <laughs> แต่ปลาเขียวปลาจีฮือมีอยู่แล้วตลับเม็ด เปลี่ยนไหมครับดูเหมือนเปลี่ยนนะครับผม โอ้โหโอ้โหลากเป้าไปหาตัวเองนะครับผม ทีมกระสาง3นะครับส่งน้องฟ้าไปตีนะครับตีเพื่อรับ2ตีเพื่อรับ3ตั้มโอ้โห ผิดวีที่ไหนครับผิดวีที่ไหน ตาก็สวยนะครับตีก็แม่นด้วยโอ้โหครบเครื่องหมดทุกอย่าง เอาแล้ว ตาเขียวต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมถ้าไม่เปลี่ยนละงานเข้า ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับผมหลุดไป เอา เดือดร้อนถึงเกียร์ฟ้าผ่าจนได้ เกียร์ฟ้าผ่าก็จะขึ้นไป สู้อีกหนึ่งลูก ต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับผมเอา ชูนิ้วแล้วครับผมเปลี่ยน โอ้โหลายไม่ตรงนะครับผม กุดขอบคุณ24พี่เกียรติ24 กุมภาพันธ์บ่พี่เกียรติอ๋อพี่เกียรติไปบ่ โอเค อย่าลืมผมด้วยนะ <laughs> ไม่ลืมไม่ลืม
สนาม 16 นะครับ
อ๋อ
กำแพงดินพบ KC5 นะครับ
เดือนหน้านะครับมี17 กุมภาอยู่ที่น้ำขุนนะครับผม24อยู่ที่กุดข้าวปุ้น เอา ทีมจีซาเจริญทรัพย์2ก็ขึ้นยังไม่เปลี่ยน ลูกสุดท้ายว่าไง ดูเหมือนจะเปลี่ยนนะครับดูฝั่งทางนี้แต่ไปดูในสนามไม่ดูว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยน ทีมกะสร้าง3ปรับที่แล้วนะครับผมว่าจะลงตรงไหนดูเหมือนน่าจะยังไม่เปลี่ยน กะสร้าง3ก็จะขึ้นไปเก็บแต้มไม่รู้ว่าไปเก็บแต้มเท่าไหร่ แต้ม3หรือว่าแต้ม2 เฮ้ย เท่าไรครับเท่าไร4อีกแล้วโอ้โห ทีมกระสาง3รับไปอีกแล้วครับผม4แต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น9-0โอ้โห2ลาง9แต้มนะครับผม กินคำใหญ่ซะเหลือเกิน
คือชนะเร็วแท้
ทีมกระสาง3นะครับได้แต้มก็จะเป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อน ขึ้นดีมีชัยไปก็ครึ่งนะครับถ้าขึ้นไม่ถึงแล้วงานเข้านะครับผม ถือว่าขึ้นดีนะครับอยู่หน้าเป้าอยู่ประมาณครึ่งกว่า ปีศาจเจริญทรัพย์2ยังไม่ตีนะครับส่งปลาเขียวขึ้นมาสู้ สู้ก็เปลี่ยนสิครับผม
หนึ่งแต้ม
กะสร้าง3นะครับส่งน้องฟ้าขึ้นไปตี ผู้รับ1ตีผู้รับ2ตั้งโอ้ยผิดไปนิดเดียวนะครับผม จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ตกต่ำอีกแล้วโอ้ย เอา ผิดไป2ลูกติดๆนะครับน้องฟ้าของเรา ทีมกระสาง3จะเล่นยังไง ส่งน้องเจนนะครับขึ้นมาสู้ แท็กตัวเองก็ได้นะครับผม โอ้ยเบาเกิน
วัดมันก็ได้มือเข้าดีใช่ไหมวัด มันก็ได้มือเข้าดีเนี่ย
โอ้ยบ่หาเนี่ยมาใส่ <laughs> เสือกันเอาใหม่เลย เอา ผิดพลาดไม่ได้นะครับผมทีมกาสาง3ต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็บังให้ดี ปิดทางขึ้นของทีมปรีชาเจริญทรัพย์ โอ้โห ยังตามไหมหรือว่ายังไง ตามนิดหนึ่งนะครับผมหรือว่านิดเดียวนะครับ เหมือนกันนะครับผมคำพูดสองคำ ตีไม่ได้นะครับทีมกระสัง
ชมต่อ EP 2นะคะ